สวัสดีครับทุกท่าน เอ่อไม่ได้เจอกันสนานเลยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง แต่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนพวกคุณทำการอัญเชิญในรูปแบบต่างๆ ของเกม YuGiOh กันนะครับ ซึ่งถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าไปเลือก deck ที่คุณชอบหน้าตามันมาก่อนเลย แล้วค่อยดูว่าการ์ดของมันนะครับ ใช้วิธีการอัญเชิญแบบประเภทไหน แล้วดูเจาะไปเลยว่าทำยังไงนะครับ มันจะง่ายกว่าเพราะคุณไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดก็ได้ ขอแค่คุณเข้าใจว่าใน deck ของคุณใช้วิธีการอัญเชิญแบบไหนก็พอแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ โอเค ต้องบอกก่อนนะครับว่าการ์ดจาก Extra Deck เนี่ย เป็นการ์ดที่สามารถอัญเชิญตอนไหนก็ได้ ใน Main Phase หนึ่งและ สอง โดยส่วนมากทุก deck จะมีการ์ดหนึ่งใบที่เก่งๆเสมอเลย ส่วนมากคนในวงการนี้จะเรียกมันว่า Boss Monster นะครับ ซึ่งมีหน้าที่เป็นตัวตั้งตัวตีกับ deck ฝ่ายตรงข้ามนะครับผม โอเคครับ เรามาดูการ summon กันดีกว่า โดยการ summon ที่ง่ายที่สุดนะครับ คือการทำ Link Summon หรือเป็นพวกการ์ดขอบน้ำเงินนั่นเอง สามารถทำได้โดยการส่ง monster ลงสุสานตามจำนวนลูกศรของ Link Monster ตัวนั้น ที่เราอยากจะ summon โดยเงื่อนไขก็ต้องตรงกับที่ระบุไว้ในการ์ดด้วยนะครับ หลังจากส่งลงสุสานก็นำ Link Monster ออกมาวางในช่อง Extra Monster Zone หรือช่อง Monster ปกติก็ได้ ถ้ามี Link Monster ที่มีลูกศรชี้ไปที่ช่องนั้นอยู่นะครับ ทั้งนี้คุณสามารถใช้ Link Monster แทน Monster ได้ ตามจำนวน Link Rating หรือลูกศรการ์ด Link Monster ตัวนั้นนั่นเอง อาทิเช่น ถ้าอัญเชิญลิงก์สี่แทนที่จะใช้ monster สี่ตัว สามารถใช้ลิงก์สองตัวแทนได้ตราบใดก็ตามที่รวมกันแล้วได้ครบ Link Rating ของ monster ตัวนั้น และไม่ผิดเงื่อนไขของมันครับผม ที่ผมว่าง่ายสุดรองลงมาก็คือการทำ Xyz Summon นะครับ จะเป็นการ์ดพวกขอบสีดำ ซึ่ง Xyz Monster เนี่ยครับ จะไม่มีเลเวลนะครับ แต่จะเรียกเป็น rank แทน โดยคุณสามารถอัญเชิญได้โดยนำ monster สองตัวที่มีเลเวลเท่ากัน และเท่ากับ rank ของ Monster Xyz ที่คุณอยากจะ summon มันออกมา มาวางทับกันบนสนาม แล้วนำ Monster Xyz ตัวนั้นมาทับมันอีกที แต่ต้องตรงกับเงื่อนไขที่ระบุไว้ในการ์ด Xyz Monster ตัวนั้นด้วยนะครับ สาเหตุที่ต้องทำอย่างนี้ครับ เป็นเพราะว่า Monster Xyz บางตัวจะมีการจ่าย cost เพื่อให้เอฟเฟกต์เกิดผล โดยการถอด Overlay Unit ของมัน หรือก็คือการ์ดที่เราทับมันนั่นแหละครับ ส่งลงสุสานความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Xyz ก็คือจะมีการ์ดจำพวก Rank Up Rank Down ที่สามารถเพิ่มหรือลด rank ของ Monster Xyz ตัวนั้นที่เราควบคุมอยู่ แล้วอัญเชิญ Monster Xyz ตัวใหม่ที่มี rank มากขึ้นหรือลดลงออกมาทับตัวเดิมได้นะครับ ซึ่งต้องย้ำก่อนนะครับว่าเป็นเพราะบาง deck เท่านั้นนะครับที่สามารถทำท่านี้ได้ ต่อมาคือการอัญเชิญแบบ synchro นะครับ ซึ่งจะเป็นการ์ดขอบขาว โดยการที่เราจะทำ synchro ได้เนี่ย เราจะต้องมี monster สองตัวบนสนามที่เป็นผลรวมของเลเวลเท่ากับ synchro monster ที่เราจะเรียกออกมา โดยมีข้อแม้ว่าหนึ่งใน monster ที่เราจะต้องใช้เป็นวัตถุดิบนะครับ จะต้องเป็น monster tuner ซึ่งจะมีระบุไว้ในการ์ด monster ตัวนั้นนะครับ เป็น monster tuner หรือเปล่า และแน่นอนว่าเงื่อนไขการอัญเชิญเนี่ยจะต้องตรงกับการ์ด synchro monster ตัวนั้นที่มันขอด้วยนะครับ บางตัวก็ใช้ tuner หรือ monster มากกว่า หนึ่งตัวนะครับ หรือบางตัวก็ไม่ต้องใช้ tuner เลย หรือบางตัวใช้ tuner บนมือก็มีครับผม โอเคครับ ต่อมาคือการอัญเชิญแบบ Fusion Summon ซึ่งเป็นการอัญเชิญที่ผมชอบที่สุดแล้ว โดยการ Fusion Summon เนี่ยก็เหมือนกับการทำเค้กอะครับ เราต้องมีวัตถุดิบที่ถูกต้องตามที่ Monster Fusion ตัวนั้นขอ และการ์ดที่ไว้ผสมมันเรียกว่าการ์ด Fusion นั่นเอง ซึ่งส่วนมากจะเป็นการ์ดเวทมนต์นะครับ วิธีทำก็แค่ใช้การ์ดฟิวชั่นแล้วส่งวัตถุดิบลงสุสาน แล้วก็สามารถนำ monster fusion ออกมาได้เลย แต่ก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ เพราะว่าการ summon ด้วยวิธีนี้เนี่ย มันต้องดูเงื่อนไข สอง ที่หลักๆ ก็คือเงื่อนไขที่ monster fusion และเงื่อนไขที่การ์ดฟิวชั่นเอง เพราะบางใบอาจจะมีเงื่อนไขต่างออกจาก deck อื่นด้วยนะครับ แต่ก็มีกรณีพิเศษด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น Monster Fusion บางตัวก็สามารถ summon ออกมาได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้การ์ดฟิวชั่น ซึ่งมันจะเรียกว่า Contact Fusion ครับ แต่ก็ไม่ไม่ต้องสนใจมันมากหรอกครับ เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีเยอะนะฮะ พวก deck ที่สามารถทำ Contact Fusion ได้ ต่อมานะครับ คือญาติห่างๆของฟิวชั่นก็คือการทำพิธีกรรมนั่นเองหรือ ritual เอ่อจะเป็นการ์ดขอบสีฟ้าอ่อนนะครับ โดยการทำการ summon แบบ ritual เนี่ยจะคล้ายกับฟิวชั่นตรงที่ว่าจะต้องมีการ์ดเวทในการเรียกมันออกมา แต่ต่างกันตรงที่ว่าอ่าเราจะต้องรวม monster ทั้งบนมือหรือบนสนามเนี่ยให้มีเลเวลเท่ากันหรือมากกว่าอ่า ritual monster ที่เราจะเอาออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเงื่อนไขครบก็สามารถลง ritual monster ออกมาได้เลย ข้อสังเกตหลักๆนะครับของการอัญเชิญประเภทนี้คือตัว Ritual Monster เนี่ยครับจะไม่ได้อยู่ที่ Extra Deck แต่จะอยู่ที่ Main Deck แทน และการที่เราจะ summon มันมาแบบ Ritual ได้เนี่ย ก็มีวิธีที่ต่างกันออกไปด้วย อย่างเช่น บาง Ritual Monster ต้องใช้พลังโจมตีอะไรเงี้ยครับ และอันสุดท้ายครับคือการทำ Pendulum จะเป็นการ์ดสองสีครับผม จะมีสีของ monster และสีของการ์ดเวทมนต์ เป็นการอัญเชิญที่น่าปวดหัวที่สุดแล้วครับ ในความคิดเห็นของผม ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือคุณไม่ได้คิดจะเล่น deck ที่จะต้องใช้วิธีนี้ในการ summon เนี่ย ผมแนะนำว่าไม่ต้องดูส่วนนี้ก็ได้นะครับ Pendulum Monster จะมีคุณสมบัติอยู่ สอง อย่าง คือสามารถทำหน้าที่เป็นการ์ดเวทมนต์และการ์ด monster ได้ ความสามารถที่เป็นการ์ดเวทมนต์เนี่ยหมายถึงว่าการ์ด Pendulum เนี่ยครับสามารถวางไว้ตรงช่องซ้ายสุดและขวาสุดของโซนเวทได้ครับ ซึ่งไอช่อง สอง ตรงนั้นนะครับ มันเรียกว่า Pendulum Scale ซึ่งจะมีผลต่อการอัญเชิญแบบ Pendulum นะครับ ความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งของตัว Monster Pendulum นะครับ ก็คือเมื่อมันตายมันจะไม่ไปอยู่ที่ลงสุสาน แต่มันจะไปวางหงายหน้าอยู่บน Extra Deck แทน การที่เราจะทำ Pendulum Summon ได้นั้น เราต้องใช้ Monster Pendulum แปะไว้ที่ Pendulum Scale ทั้ง สอง ช่องนะครับ แล้วจากนั้นคุณก็จะสามารถประกาศการทำ Pendulum Summon ได้ แต่สามารถทำได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ ทีนี้ monster ที่อัญเชิญออกมาเนี่ยจะต้องมีเลเวลที่อยู่ระหว่าง Pendulum Scale นะครับ เช่น ถ้าคุณแปะ Pendulum Scale ของคุณเป็น แปด กับ หนึ่ง คุณจะสามารถอัญเชิญ monster ที่มีเลเวลสองถึงเจ็ด ได้ นั่นเองครับผม monster ที่จะออกมาจะมีอยู่ สอง ที่หลักๆนะครับ ก็คือจากบนมือ ซึ่งจะออกมากี่ตัวก็ได้นะครับ ลงในช่อง Monster Zone และจาก Extra Deck แต่ต้องเป็นการ์ดที่หงายหน้าอยู่เท่านั้นนะครับ และตอนที่มันออกมาเนี่ยครับ มันออกมาได้แค่ในช่อง Extra Monster Zone หรือช่องที่มีการ์ดลิงก์ชี้อยู่นั่นเองครับผม และนั่นก็น่าจะเป็นทั้งหมดของการอัญเชิญในรูปแบบต่างๆ ครับผม เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ โดยเวลาน้อยนิดของผม น่าจะสอนเล่น Branded แหละ ไม่ก็สอนการเรื่องการ chain effect ยังไงก็กดติดตามไว้ได้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะฮะ เมื่อผมมีโอกาส